สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย นายอนุทินชาญวีรกูลบอกถึงกรณีที่พรรคก้าวไกลมีมติขับนายวุฒิพงศ์ทองเหลาสสปราจีนบุรีออกจากพรรคแล้วจะรับเข้าพรรคภูมิใจไทยหรือไม่ว่าไม่รับครับเหตุผลเพราะวันนี้พรรคภูมิใจไทยไม่ได้มีปัญหาอะไรในทางการเมืองเราก็ต้องดูแลเรื่องความเหมาะสมและอะไรต่างๆและในวันนี้การเมืองเปลี่ยนไปแล้วรัฐบาลมีความเข้มแข็งมีเสียงสนับสนุนในสภาเกือบ320เสียงและพรรคภูมิใจไทยก็ใหญ่ขึ้นจากที่มีสส50คนเป็น71คนน่าจะโอเคแล้วอีกทั้งเราก็มีสสที่เคยลงแข่งกับนายวุฒิพงศ์คือนายชยุตภูมิกาญจนะอดีตสสปราจีนบุรี ถ้าเรารับนายวุฒิพงศ์มาแล้วนายชยุตจะทำอย่างไรต้องเอาใจเขามาใส่ใจเราซึ่งนายชยุตอยู่กับพรรคภูมิใจไทยมาตั้งแต่ก่อตั้งพรรคแล้วแต่เลือกตั้งครั้งนี้เขาพลาดไปไม่ใช่ว่าพอเขาพลาดปุ๊บก็จะเอาคู่แข่งของเขามาเป็นสสเพื่อเติมเสียงสสเราคงไม่ทำอย่างนั้น ก่อนหน้านี้สสปราจีนบุรีที่ถูกขับออกจากพรรคก้าวไกลนายวุฒิพงศ์ทองเหลาแถลงต่อสื่อมวลชนบอกถึงความไม่ชอบมาพากลในการขับตัวเองออกจากพรรคก้าวไกลโดยนำภาพหลักฐานที่ชี้ให้เห็นมีความพยายามทำให้ตนอยู่ในพื้นที่ไม่ได้หลังไปเจอและสืบทราบว่าผู้ช่วยสสท่านหนึ่งซึ่งปัจจุบันเป็นผู้ช่วยสสกรรมการบริหารพรรคเกี่ยวพันกับการเอื้อรับผลประโยชน์จากโรงงานกำจัดขยะในพื้นที่ปราจีนบุรีหลายล้าน พร้อมกับโชว์แชทหลักฐานและคลิปเสียงการซื้อขายที่ดินดังกล่าวก่อนจะนำหลักฐานส่วนนี้ให้กับพรรคก้าวไกลเพื่อตรวจสอบการทุจริตแต่กลับถูกเพิกเฉยเนื่องจากมีกรรมการบริหารพรรคท่านหนึ่งเข้ามาชงเรื่องเองทำเองตรวจสอบเองแล้วสรุปเองว่าไม่มีความผิดตนจึงมั่นใจว่าการถูกขับออกของตนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้แน่นอนพร้อมเปิดภาพให้เห็นถึงความเชื่อมโยงระหว่างผู้เสียหายที่ร้องสอบพฤติกรรมของตนกับผู้ช่วยส ว่าความสนิทสนมกันและผู้ช่วยสคนนี้ก็เป็นคนพาผู้เสียหายคนดังกล่าวเข้ามาร้องเรียนตนถึงพรรครวมถึงเดินสายให้สัมภาษณ์สื่อที่อยู่ตรงข้ามพรรคก้าวไกล โดยอ้างว่าตนเป็นชาวบ้านเพื่อให้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการคุกคามทางเพศก่อนจะนำไปสู่การขับตนออกจากพรรคโดยใช้เวลาแค่ 22 วันตนจึงไม่แน่ใจว่าไปเหยียบเท้ากรรมการบริหารพรรคคนไหนหรือไม่เพราะกรรมการบริหารพรรคท่านนี้ก็พยายามเข้ามามีบทบาทในการตรวจสอบเรื่องคุกคามทางเพศของตนซึ่งเรื่องทุจริตตนมีพยานหลักฐานทุกอย่างขาดเพียงสลิปโอนเงินแต่ไม่ขอลงรายละเอียดและตอนนี้ยังไม่ได้มีการตัดสินใจแจ้งความดำเนินคดีกับผู้ช่วยสเพราะอยากให้เห็นกระบวนการของพรรคก้าวไกลมากกว่านายวุฒิพงศ์บอกว่าการออกมาแถลงต่อสื่อมวลชนอีกครั้งตนไม่ได้ต้องการขอความเป็นธรรมหรืออุทธรณ์มติพรรคใดๆเพียงแต่แสดงให้เห็นถึงความไม่ชอบมาพากลและสิ่งที่ตนถูกกระทำเพราะหากผู้แทนราษฎรยังไม่สามารถปกป้องตนเองได้ประชาชนก็ไม่ต้องพูดถึงนอกจากนี้อยากจะชี้แจงให้เพื่อนๆสสที่ลงมติขับตนออกเข้าใจข้อเท็จจริงเพราะบางคนไม่เคยคุยกับตนด้วยซ้ำ อย่างไรก็ตามตอนนี้ อยู่ระหว่างการพิจารณาว่าจะยื่นขอความเป็นธรรมกับกกต.หรือไม่นายวุฒิพงศ์บอกว่าไม่ได้ฝากอะไรเพิ่มเติมถึงกรรมการบริหารพรรคแต่อยากพูดถึงพรรคก้าวไกลแบบกว้างๆว่าผมไม่ได้มีองคาพยพอะไรเชื่อว่าพรรคก็ต้องแถลงอยากจะพูดในมุมที่ให้ยอมรับบ้างอย่าปฏิเสธอะไรที่ว่าไม่เคยคุยกันเลยอะไรที่เก็บไว้ซุกไว้ก็ออกมาคุยกันเยอะๆปัญหาจะได้ไม่เกิด ส่วนที่ผู้ช่วยสอได้มีการฟ้องหมิ่นประมาทตนความคืบหน้าเป็นอย่างไรนายวุฒิพงศ์บอกว่าตนไม่สนใจเรื่องนี้เพราะเขาไปแจ้งความไว้ตามสถานีตำรวจแล้วข้อมูลไม่เป็นไปตามความจริง ส่วนความคืบหน้าในการย้ายเข้าสังกัดพรรคใหม่ตามกรอบระยะเวลา 30 วันนายวุฒิพงศ์บอกว่ายังไม่ได้คิดขอลงพื้นที่พูดคุยกับชาวบ้านก่อนว่าชาวบ้านอยากให้เข้าพรรคไหนส่วนที่นายมงคลกิจสุขสินธารานนท์หัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลเอ่ยปากชวนเข้าสังกัดพรรคนั้นนายวุฒิพงศ์บอกว่านายมงคลกิจถือเป็นรุ่นพี่พระจอมเกล้าพระนครเหนือแต่ส่วนตัวอยากทำงานกับพรรคที่สามารถทำงานได้เต็มที่มากกว่านี้ ส่วนนายศรีสุวรรณจันยาผู้นำองค์กรรักชาติรักแผ่นดินออกมาขู่ว่าถ้าพรรคไหนรับเข้าสังกัดจะร้องยุบพรรคดังกล่าวทันทีนายวุฒิพงศ์บอกว่านายศรีสุวรรณอาจจะยังไม่ได้เห็นข้อมูลจากฝั่งตนแต่ยืนยันว่าพร้อมชี้แจง ทั้งนี้ช่วงของการสัมภาษณ์นายวุฒิพงศ์บางช่วงบางตอนมีน้ำเสียงสั่นเครือโดยเฉพาะช่วงที่พูดถึงพรรคก้าวไกล
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright TV
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ